ซาเลลาลาซีโซเราอะชำนาญแล้วตู้ก็หลบลำบากลำบากดูกว่าจะเปิดได้กว่าจะปิดได้ thank you โอ้ โอ้ โจทย์เดิมไม่เป็นไรผมน่ะ <laughs> แข็งแกร่งแล้วแต่มันไม่ทันเลิก กระจก กระจกนะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ง่ายๆ เปิดไฟกระพริบปิด นี่มันหลบอย่างนี้ไว้ทุกคน เปิด ไม่มีอะไรหยุดผมได้เอาละประตูที่50เปิดไป7 เสีย717หรือเปล่าไม่รู้ฮะเฮ้ยมันเปลี่ยนว่ะชิบหายแล้วโอ้ Robux octagon square star star 5 pentagon 9 pentagon 9 hexagon 6 Robux 3โอเค3เชียแล้วว่าลืมมีสี่เหลี่ยมด้วยมี5มี octagon 2 3 2 3 2 9 7 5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  yes เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงมันต้องมีคนไปก่อนกู3 2 9 7 5 let's go ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องหน้านี้หรือเปล่า นี่ไง เปิดประตู
สวัสดีครับ
ปิดตู้ มันมาแล้ว
สวัสดีครับ
ปิดตู้ เปิดตู้ ปิดตู้ก่อน
สวัสดีครับ
เปิดตู้เปิดตู้
สมาชิกชมรมคนชอบ
เปิดตู้ ปิดตู้ปิดตู้ โอ้ รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยมีแจ็คหรือเปล่าวะเกมเนี้ย ยังไม่มีมันจะไปมีได้ไง เกมโง่ๆอย่างเงี้ยตีหมอตี อ้าว อ้าวอ้าวคุณผู้ชมครับ <laughs> ผมเจอตีมอตี้มันนับไม่ถ้วน <laughs> อยู่ในเกมนี้ เฮียตีมอตี้หรือมดเนี่ยกูถามจริง เอ้ยเราผ่านมันมาได้ตรงนี้คืออะไรวะ มีแบบนี้ด้วยงั้นเหรอ เดี๋ยวนะมันไม่ใช่แจ็คนะเว้ยมันคือจิม จิมเราเจอจิมว่ะไม่ได้เจอแจ็คว่ะไอ้จิมเปิดตู้ไปซีกมาอีกละด่าน90โคตรไว เฮ้ย ห้องโล่งๆโอ้โหเฮีย เฮ้ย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 หรือว่า hyper speed เอ้าไปไงฮึบกระโดดตรงนี้ไงเฮ้อ เปิดเอายายา อ๋อ โอ้มึงทำได้งงมาก อ๋ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราไปไงเฮ้ยอาจารย์ ฮุบสะ เฮียลุ้นมากลุ้นมากมาก ฮุบโอ้โหทางสะดวกเฮ้ย มึงไปทำไมเอ้ามันหลอกดาวมันเอา ไปตรงนี้กระโดด yes ไอ้โง่ โง่ มันกระโดดมันได้มันกระโดดมันได้ แม่ง โอเค โอ้ย ได้อยู่ เรามาถึงจุดนี้แล้วทุกคน เอาละโอเค มาอีกรอบนึง มาเลยมาเลย เออ ฮึบสบายละ แม่งเฮ้ยรวมร่างเก้าอี้รวมร่าง ฮึบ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 ทางสะดวกปั๊บ ล็อกกูไม่ได้แล้วโอ้ โอ้ ฮึบมันก็จะโดดมาแต่เราไปก่อนไงล่ะเฮ้อเฮ้อ โอ้โอไฟสวยงาม ฮึบ ไปแล้วโอ้โหผ่านแบบชิวๆสลุยตุยตุยแบบเกาะสมุย เฮ้ยมี โอ้โหลาชี โอ้โห โอเค เฮ้ยเชื่ออะไรเนี่ยเลสรูมห้องพักเหรอ โอ้โห นั่นนี่โคเร นั่นนี่ ห้องน้ำก็ไม่ใช่มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างทางโล่งๆอย่างงี้ ไม่มีอะไรแล้วไฟกระพริบทำไมไฟกระพริบทำไม ว้า โอ้โหตัวเหี้ยแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ยกูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย อุ้ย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  มาในรูปแบบวัตถุอ่ะ ไม่ได้มาแบบรูปแบบวิญญาณ โอ้ย มันชื่ออะไรอ่ะโอ้ยปวดหัวปวดตับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่านร้อยเหรอด่านร้อยเหรอ โอเค เชี่ยไม่ต้องใช้กุญแจเหรอวะ หลบไหมหลบไหม เปิดประตูเฮ้ยเชี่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 ยเราหลบประตูนานไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย เชี่ยมันหายตัว เฮ้ย เฮ้ยนี่ลิฟต์มึงเหรอเนี่ย โอ้ what ฮะ ฮะ เอา อะไรวะเนี่ยขอบคุณมากที่เล่นจนจบนะคุณชนะแล้วโอ้ ความรู้สึกเล่นจบเนี่ย อีหยังวะ